สวัสดีครับก็ผม Bankgarmo เกม caster แคสเกม Five Nights at Freddy's แฟนเกม JR อีกเช่นเคยผมนะ ตอนนี้ก็มาถึงคืนที่ หก กันแล้วผมนะ ผมเริ่มไม่แน่ใจแล้วว่าเกมนี้จะมีถึงคืนที่เท่าไหร่ครับผมนะ แล้วจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงไหมยังต้องมาหาหุ่นที่ผีสิงอีกหรือเปล่า หรือจะเปลี่ยนไปเลยเพราะว่าตามเนื้อเรื่องนี่เราจะต้องไปจัดการ The Mangle ใช่ไหมไม่รู้คืออะไรก็มาดูกันโอเคมา ผมสังหรณ์ใจว่ารูปแบบเกมไม่จะเปลี่ยนไปหมดเลย และตูต้องมานั่งเรียนรู้ทุกอย่างไหม <laughs> ก็ไม่แน่เหมือนกัน เอามา อืม <laughs> โอ้ อ่ะ โอเค เรายังอยู่ในมิติพอแบร์ <laughs> เอออ้าว แล้วบ้านเองหายไปไหน อ๋อไม่ อ๋อ มันมีข้างบนอยู่แล้ว แค่รอบที่แล้วมีบันได รอบนี้มีบันได อ่าโอเค <laughs> อืม พร้อมที่จะบุกไปสู่สิ่งที่เราไม่รู้หรือยัง เออ เชื่อว่าเราพร้อมมากที่สุดเท่าที่เคยมีมาเลยก็ว่าได้ เย้ ประตูที่จะพานายไปสู่ศูนย์กลางแห่งชั้นใต้ดิน นั่นคือที่ที่เราจะได้หาผีที่เราต้องการ อืม ฉันก็ลองแอบดูเล็กน้อยแล้วก็ไปสเกลมาบ้านในชั้นใต้ดินตอนที่นายกำลังสืบสวนอะไรของนายนะ แล้วเห็นอะไรมั่งไหมล่ะ ก็ถ้าที่ฉันลองดูนะ อืม รู้สึกว่าผีนะมันจะเปลี่ยนชั้นใต้ดินให้กลายเป็นเกมเล็กๆของแม่งไปแล้ว เหรอ ถ้างั้นเราก็ต้องการแผนปะเนี่ย ฉันคิดว่าเรานะเล่นเกมอะไรของผีนั่นไปก่อนก็แล้วกันเล่นกับมันซะหน่อย อืม แล้วก็จะจับเธอแบบเซอร์ไพรส์อ้าวผีผู้หญิงเหรอ <laughs> แมงเกิลนะ ก็ผู้หญิงเนาะตัวเมียเนาะเออ <laughs> แล้วเราจะจับผียังไงอะ จับเธอไว้ที่นี่ อืม พร้อมกับวิญญาณแย่ๆอันอื่นด้วย เพื่อให้มันเน่าไป อืม เหมือนกับที่ฉันเป็นมานาน โอเค ถ้างั้นจะทำอย่างนั้นก็ได้ ถ้าเกิดว่ามันสำเร็จแล้วก็พอ ฉันน่ะ อืม อาจจะไม่เห็นนายอีกแล้วนะ ถ้างั้นนี่คือการบอกลาว่างั้นนะ เจ อาร์ จะจบคืนนี้ โอเค แล้วไงต่อดี อืม ไปไหน อ้อ <laughs> ตกใจบันไดมา โอเค ไปนะพอแบร์ เองเป็นเพื่อนที่ประตูตั้งแต่เมื่อไหร่ก็ไม่รู้ อืม ตอนแรกก็ไม่ค่อยถูกกันสักพักไปนั่งคุยกันเฉย งงๆเหมือนกัน แต่ก็โอเค let's go ไหนแมงเกิลมีเกมอะไรกูเล่น มือใคร <laughs> บอกเตรียมเกมเล็กๆเอาไว้ อืม โอ้บอย อ้าว หน้าหายไปแล้วบอนนี่ โอ้ นี่คือมันโดนฉีกหน้าไปสดๆร้อนๆใช่ไหม <laughs> เพราะว่าในแฟนเกมนี้บอนนี่หน้ามันยังอยู่ครบ ตอนนี้มันหายไปแล้ว ไปเพิ่งโดนฉีก โอ้ ดับเบิลยู เอ เอส ดี use flashlight in the อืม โอ้ แล้วก็ใช้ชิป เพื่อ flashlight camera หา What the นี่มันห้องใครอ่ะ แล้วนั้นคืออะไร แล้วก็สามารถส่องไฟฉายได้สาม ว่า สามารถส่องได้สามเส้นทางผมนะและสามารถเปิดกล้องได้ทำไมมีเครื่องหมายตกใจคืออะไรอะไรทำไมมีอะไรตกใจทำไมอ่ะตกใจทำไมอ่ะอ๋อใช้ชิปเหรอ เออมีชิปอะ เสียงอะไรมันเสียง พับเพจเออแล้วต้องทำไงกับเองไง ฮะ ทำไงกับเองไง เอ๋ เอ้ยไอ้ยาบดาคาปะจะไปยาบดีวูดูตัวอะไรวะโหเพ่งเน่ามากเลยเคล สยองขึ้นอีก เจอพับเพจเล่นแบบงงๆครับผมนะเกิดอะไรขึ้นอย่าลืม rewind music box ตรงไหนล่ะมันน่าจะมีปุ่มให้ตูและตูไม่เห็นแน่เลย ไหนอยู่ตรงไหนอ๋อนี่เหรอ ปั่นยังไง ปั่นยังไง ไม่มันจะปั่นเลย ปั่นตรงไหน ปั่นยังไง นี่คือปั่นแล้วเหรอ กูจะรู้ไหมว่ามันจะหมดตอนไหน อ่ะโอเค โอ้ แล้วทำไงดิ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 โอเคโอเคปล่อยรัวๆเข้าใจแล้ว <laughs> เออแล้วก็มาปั่นอ๋อนี่ไงก็คือมันจะหายไปแล้วก็มากดตัวนี้เพื่อปั่นโอเคถูกแล้วกดตัวนี้เพื่อปั่น แล้วไงต่อ รัวไปโอเค เฮ้อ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 อะไรอะไรเออแล้วทำไงเออแล้วถ้ามันเข้ามาขนาดนี้แล้วจะทำไงอ๋อมี mark เพิ่งจะเห็นว่าข้างบนมันเขียนว่าหน้ากากกด spacebar โดนซะก่อน <laughs> โอเคเห็นแล้ว ถ้ามันมาใกล้ก็คือใส่หน้ากากใช่ไหม อืมถ้าเกิดว่ามันอยู่ตรงประตูไฟฉายแวบๆถ้ามันมาใกล้ก็ใส่หน้ากากอืมโอเคคล้ายภาคสองนะ เท่าที่ลองดู หลายๆอย่างคล้ายภาคสองมากไม่มีประตู ส่องไฟฉายมีพับเพจ คล้ายภาคสอง แต่ก็คิดว่าน่าจะมีแค่นี้นะ อืม เสียงอะไรเสียงใคร เพื่อไปโอ้มันหันได้ขนาดนี้เนาะ เข้าไปเช็ค อืม ถ้าคิดว่านะเข้าใจง่ายไม่ยากมาดวลกันเลยมา เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ มันไม่ไปอ่ะเออมันไม่ไปอ่ะ เอ๋มันเข้ามาแล้ว spacebar เออ ไปที่ฮานตูต้องไปปั่นโอเคครับ ยังไม่เห็นแมงเกิลเลยเห็นตัวอื่นแต่ไม่เห็นแมงเกิลบอกอะ โอเคเพลงแม่งแลดูระทึกมากเลยอะ โอ้ รัว บางตัวก็เหมือนทำไม่ได้เอา ไปสิ หรือต้องรัวไว้อ่ะรัวไว้ก่อนนะ แบตกูหมดแล้ว มึงจะไปไหมเนี่ย โอ้โหบางตัวแม่งก็ไม่ยอมไปหรือว่ามันไม่ใช่วิธีการรับมือไม่ค่อยแน่ใจเหมือนกัน แต่เมื่อกี้ฉายนานมากแล้วแบตมันมีจำกัดด้วยนะ อยู่มุมซ้ายบนผมไม่รู้ทุกท่านเห็นป่ะ เออ ใส่ทำไมหรอ เดี๋ยวเสร็จนี่ก่อนแล้วค่อยไปตรวจดูอีกที เออ เราสามารถมองกล้องด้วยไฟฉายได้แต่ไม่รู้ทำไงโอ้ โอ้โอ้อืมแล้วมันมาพร้อมกับฟ็อกซี่ด้วยนะ สับอย่างไว โอเคอ่ะ what มารัวๆเลยเหรอ มันมาพร้อมกันพับเพจกูไม่ได้เปิดแล้วแม่งมารัวขนาดนี้โอเคครับ เออไม่ทันแล้วบายชีวิตนี้โอ้โหมึงมารัวมากเลยแบบโห แล้วฟ็อกซี่มึงจะไปไหมเนี่ยวันนี้อ่าอ่ะกระโดดมาเหรอ มันกระโดดมาเรื่อยๆเหรอโอเคบอกวิธีการรับมือฟ็อกซี่ไหม จ้าไปเดี๋ยวผมปรับก่อนใช่อยู่ข้างบนอยู่ด้วยท่านจะไม่เห็นแบตไฟผมเอามาข้างล่างโอเค ฮ่า เราอาจจะอยู่กันอีกยาวฟ็อกซี่ไม่ได้โดนหน้ากากหลอกต้อง flash him กูก็แฟลชอยู่เปล่าวะต้องแฟลชรัวๆเลยไง บางทีก็ไม่รู้ว่าจะรัวหรือค้างก็บอกกันมาเออ ก็ถูกแล้วแหละแฟลชแม่งแต่เมื่อกี้ตัวก็แฟลชไปรัวแค่ไหนยังไม่ไปเลยอะ <laughs> ต้องค้างหรือรัว บักแมงก็ไม่บอกตัวอีก บอกก็ดีนะจริงๆ แล้วผมก็สังหรณ์มันจะไม่มีแค่นี้ผมนะมันจะมีอะไรอีก เอาแค่นี้ก็เกินมือแล้วโอ้ เนี่ยบอนนี่ ไปสิบอนนี่แฟดค้าง จะไปไหม มันไม่ยอมไป ไปแล้วโอเค แฟดค้างก็ได้ไม่ไม่ต้องแวบๆก็ได้มั้ง รู้สึกว่าค้างก็พอได้อยู่ ผมก็ไม่ขี้เกียจจะแวบๆมากโอ้ อืมค้างยาวเลย เฮ้ยชิกามาจากไหนเนี่ย ไปทันทีได้ไหมครับ เอ้ยมารัวๆเลยกูจะไปป้องกันพระเพจถ้าอย่างนี้แล้วกูจะป้องกันพระเพจยังไงวะถ้าแม่งมารัวกันนี้ โคตรเท่เลยครับมาสองที สามที เฮ้ยมันจะเล่นผ่านได้จริงเหรอ คือแบบถ้ามึงมากันแบบนี้ทำไงอ่ะ เออ เอ๊ะ อย่าลืมไขกล่องคิดว่าจะออกไปไขได้ไหมมาสามติดสามตัวติดกันน่ะ หรือว่าผมต้องคอยไล่ไปวะเอ๊ะโอ้มองเห็นชัดมาก เราสามารถกดชิปกับผมนะเพื่อดูได้ มันช่วยไหมกับการที่เราไปดูกล้องอื่นนอกจากกล้อง นอกจากกล้องพับเพจ มันจะช่วยแบบ slow down ตัวอื่นหน่อยไหมไม่เห็นใครอยู่ในนี่ ตรงกลางตรงกลางกล้องตรงกลางมองไม่ได้ทำไมต้องกลางมองไม่ได้วะ อ่า เนี่ยแล้วมันก็มาจังหวะเนี้ยแล้วเดี๋ยวมันจะไม่ทันเนี่ย จะเล่นยังไงวะเนี่ยเร็ว ไม่ทันอีกแล้วเฮ้ยทำไงอ่ะ เอ๋ คือถ้ามันมาทีคือไม่ทันเลย ทำไงวะ <laughs> คือผมต้องห้ามออกจาก กล่อง music box เลย ถึงอย่างนั้นก็เถอะตอนที่มันมารัวๆก็ต้องปิดหน้ากากกันมันก็ไปไขไม่ได้บอกว่าแม่ง อันนี้ผมไม่เข้าใจจริงๆว่าแล้วจะยังไง อืม ผมจะจ้องอยู่เนี่ยผมห้ามเปลี่ยนกล้องแหละหรือต้องหรือควรเปลี่ยนไม่แน่ใจ มาอย่าง ไขให้เต็มเข้าไว้ก็ได้นานๆจะไปเช็คที โอเค ให้มันเต็มอยู่ตลอดเวลา ตอนที่มันมารวมมันก็ถ่ายไม่ได้จริงนะ อืมเปิดรัวไปไหมไม่ไป แล้วมันก็มา เนี่ยมันค่อนข้างจะนานมากเลยผมว่าจะส่องไฟแม่งแล้วอืมโอเคคือปิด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 ขึ้นมาปั่นต่อปั่นให้เต็ม พลิกกลับมาดูต่อมีอะไรไหมไม่มีโอเคผมต้องหันไปซ้ายขวานี่กลัวจะมองไม่เห็นเว้ย อืม ต้องให้ถึงกี่โมงวะเนี่ย ระหว่างที่ใส่หน้ากากอยู่ไม่แน่ใจว่าสลับไปใช้ได้ปะ โอเค บอลลูนบอยทำไมอ่ะจะมาก็มาปั่นก่อน ไฮนี่มาไหมล่ะ นี่ก็ไฮจังเลยแล้วอยู่ไหนล่ะ ไม่เห็น บอลลูนบอยบอลลูนเบบี้อะไรของเองก็มาเหอะ เนี่ยส่องหน้าแม่งอยู่เนี่ยไม่ยอมไป ต้องแวบแวบไหมหรือต้องแวบแวบหรือกูต้องแวบแวบใส่มึง <laughs> ก็ไม่ยอมไป เอ๊บจึ๊บจึ๊บไปแล้ว ดังไปเถอะตอนนี้ขอปั่นกัน ชึบโอเคครับ โอ้ยเนี่ยแล้วมันมาพร้อมกันนี้ทำไงอะ ผมส่องอยู่นะนี่ผมกดส่องอยู่นะไม่รู้มันมันไม่น่าจะติดดูแล้ว ฮึบ เนี่ย ไปสิเอ้ยโอ้โหแม่งเอ้ยกูจะไปปั่น no ไม่น่าทันแล้วแม่ง นั่นไงดูว่าแล้วโอ้ย ไปดิ ต้องแวบๆหรือไง ต้องแวบๆโอเคแม่งเอ้ย ก็คงต้องแวบๆแหละผมสักขนาดนี้กูต้องรัวขนาดไหนวะแม่ง หน้ากากไม่หลอกหรอกกูก็ไม่ได้หลอกกูไม่รู้ไงไม่บอกว่าต้องแฟด <laughs> รัวๆหรือว่ายังค้างๆโอเคเข้าใจแล้วคงจะต้องรัวๆทุกตัวแหละมันคงไม่มีตัวนั้นค้างตัวนี้รัวเนาะไม่น่าจะมีมันน่าจะเหมือนกันโอเคผมจะรัวทุกครั้งแล้ว ใช้เวลาเรียนรู้นิดนึงแต่ก็โอเคมา ต้องรัวแค่ไหนวะแม่งเอ้ย จะกดให้นิ้วหักเลยใจเย็น <laughs> มันไส้เลยกัน กดเอาไว้ เหมือนบางตัวมันก็ไม่ได้แบบพวกบอนนี่หรือเฟรดดี้อะไรผมรู้สึกว่าส่องไปก็เท่านั้นรอแม่งเข้ามาเลยอะไรเงี้ยมีฟ็อกซี่ตัวเดียวที่ต้องรับมือด้วยไฟที่ต้องกดรัวๆแต่นอกนั้นถ้ามันจะมาก็ปล่อยแม่งมาอะไรแบบนี้ป่ะ คิดว่านะเพราะว่าผมส่องหลายทีแล้วมันไม่ค่อยจะมีอะไรเกิดขึ้น ก็ปล่อยมันมาเลยอะไรอย่างงี้น่าจะได้ อ้าวไม่มาวะ รอบนี้ช้าเว้ย เช็คให้แน่ใจไม่มีอะไรอยู่ บอลลูนบอยหวัดดี ซ้ายขวาผมต้องหันใช่ไหมผมรู้สึกว่าถ้าผมไม่หันผมจะไม่เจอบางตัวที่แม่งแอบมาวะ นี่ไงมาแล้ว แล้วไงก็ทำอะไรไม่ได้ก็รอแม่งเข้ามา ผมว่าผมแวบไปก็เท่านั้นเปลืองไฟ รอแวบใส่เอาแล้วแม่งก็หายไปเลยเออโอเค ใช่ไหมเออปล่อยแม่งเหมือนถ้าไม่ใช่ฟ็อกซี่แล้วไม่ต้องสนใจ ผมว่าเอางั้นดีกว่าปุ๊บได้ยินเสียง เสร็จนี้แล้วเดี๋ยวขึ้นไปเลยอย่างไว ปั่นต่อเลยอย่างไว มีเวลามากเช็ค อ่าช่างช่างหัวฟักมันฟ็อกซี่เปล่าไม่มันเฟรดดี้มีแค่ตัวเดียวเนาะ เอ้ยเดี๋ยวมานี่เหรอแป๊บหนึ่งอึ๊บโอเค ไปจัดการไอ้นั่นก่อนเพิ่งจะมาไม่ช้าไปใช่ไหม เออ โอเคไปแล้วมั้ง เอ้ยโอ้โหแม่งเลยเดี๋ยวขอให้เต็มก่อนโอเคปึ๊บ มีเวลาอยู่โอเคผมต้องให้เวลากับการไข Music Box Puppet เยอะๆเพราะว่าเรามีเวลาอยู่แม้ว่าผมจะไปปั่นมาก็ยังกลับมาทัน ไอตอนที่มันอยู่ข้างหน้าเรามันค่อนข้างจะมาช้า สนใจการปั่นให้มากกว่านี้ก็จะดีกว่า โอเคนั่นคือเฟรดดี้ปล่อยแม่ง เรานั่งปั่นต่อจะมาก็มาไม่มาช่างมัน โอโช โอเค ต้องนานถึงแค่ไหนวะเนี่ยแม่ง กลับไปปั่นต่อเลยอย่างไว เจ็บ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 ดูข้างหน้าฟ็อกซี่น่าจะมาว่าแล้วเชียร์ ไปดิวะไอ้ห่านี่ ช้าเหลือเกินมันน่าจะไปแล้วโอเคงั้นผมจะไปกลับไปปั่นต่อบอนนี่ช่างหัวมันมาแล้วโอเคปึ๊บ ชิกามจากไหนวะเนี่ยเมื่อกี้บอนนี่จะมาไม่ใช่เหรอ โอเคส่องไม่มีใครไปแล้วถึงมีก็ช่างมัน ตึ๊บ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 โอเคฮึบปึ๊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 บโอเคผมเริ่มคุมได้แล้ว ไม่มีนะโอเคโอ้ชึบ เนี่ยถ้ามันมาทีละตัวแบบนี้ยังพอไหว แต่ตอนแรกๆคือแม่งมาแบบโคตรรัวเลยมาติดต่อกันซะ ไม่แน่ใจฟ็อกซี่จะมาเปล่ากดดิเฮ้ย ช้าแล้วอืมโอเคไม่มี <laughs> ตัวรัวไว้ก่อนเลยเคล นึกว่าฟ็อกซี่ไม่จะมามันไม่มาหกโมงเช้าจริงๆเหรอวะมุมขวาบนมีเวลาอยู่ผมนะผมต้องทำให้ถึงหกโมงเช้าเลยวะนานมากเลยเนี่ยทั้งนั้น <laughs> เพิ่งจะตีหนึ่งเองฮะ <laughs> ฟัก ค่อนข้างจะนานมากเปิดมาไปต่อเลย ชึบเจอว่าแล้วต้องมา โอ้อะไรอะไร beware Mangle don't make the more difficult it has to be you know you can't be here คืออะไรอะ เอ๋ คืออะไรเหรอ ไม่รู้จะทำไงอะคุณต้องทำอะไรไหมอะ ระวังแมงเกิล ยังไม่เห็นแมงเกิลเลย ผมต้องกดอะไรปะวะ ผมต้องกดซ้ายขวาได้ นอนกดอะไรไม่อะ กดช่องแอร์ได้เหรอโอเค ระวังแมงเกิลแมงเกิลมาด้านขวานี่เนี่ยแมงเกิลปะ เอ้ยตรงกลางก็มาวะ เอ๊ะออกมันมาตรงกลางกดอะไรไม่ได้เลยอ่ะผมต้องกดอะไรมันกดอะไรไม่ได้เลย มันเหมือนกับว่าเอ๋ เดี๋ยวมันเอาชิ้นส่วนมาหัวมาแล้วแขนเริ่มมา ผมดูแค่ได้แค่ซ้ายขวาแล้วก็ทำอะไรไม่ได้เอ๋หมายความยังไง เอ๊ะ เอ๋ ระวังแมงเกิลแล้วกูจะระวังมันยังไงโอ้รวมร่างร้อยเปอร์เซ็นต์เคลอย่างเท่ฟิวชั่นเป็นตัวแมงเกิลแม่งเท่มาก แล้วไงต่อครับ เออครับเข้าใจครับว่าฟิวชั่นแล้ว เป็นเบจิแมงเกิลเบจิแมงเกิล engage โอ้จะมาเหรอ โอเคแมงเกิล will make her way to elevator vent and the hallway in front of you Ghost will try and break to the camera hold the light on her โอเคเราต้องกดค้างไว้รอบนี้เข้าใจแล้ว แล้วก็พับเพจก็ไม่ต้องแล้วใช่ไหม ไม่มีพับเพจแล้วดิโอเคโอเค มันจะมาทางเวนเออเออ ต้องทำยังไงเนี่ย กูต้องเล่นใหม่หมดเลยไหมเนี่ย <laughs> เออ what อ๋อถ้ามันมาต้องใส่หน้ากากโอเค อย่าเล่นใหม่ได้ไหมโอ้โหเล่นใหม่แต่ต้นเลยยายแม่ง ผมงงอ่ะแม่งเอ้ยมึงเปลี่ยนตัวแล้วมันก็ไม่บอกกูเลย มันก็บอกแหละแต่ผมไม่ค่อยเก็ตว่ามันยังไงต้องคอยดูเว้นเหรอ คิดว่าเฟสเมื่อกี้ผมต้องคอยดูกล้องช่องแอร์ สองทาง แล้วคอยส่องไฟใส่มันตอนมันมาก็ใส่หน้ากากเนาะ อืม คิดว่าน่าจะเป็นอย่างนั้น แม่งเอ้ยแล้วนาเลยนะ ตัวอยู่ตั้งแต่สิบโมงยันหกโมงเช้าเลยไง เนี่ยเวลามันเริ่มตอนเก้าโมงเช้า มันเช้าแน่เลยว่าทำไมมันมืดขนาดนี้นะ เฮ้ย fucking hell แล้วคือมันเป็นโหมดต่อเนื่องด้วยนะคือเราต้องคอยพยายามเหลือแบตไว้ให้พอรับมือแมงเกิลตอนหลังด้วย พอมันโหมดแม่งต่อเนื่องกัน ถ้าเราทำไฟหมดแต่ตอนนี้ก็คือไปตายตอนแมงเกิล มันไม่ง่ายเนี่ย <laughs> บ่อยไป เช็คฟ็อกซี่ด้วยนะจะมาแล้วมั้ง ไม่มีโอเค ตูรัวไว้ก่อนเลยเคลก็คือไอ้สองทางนี้มันจะไม่มาจนกว่าจะแมงเกิลผมก็ว่าอยู่ไว้ช่องแอร์ซ้ายขวานี่เมื่อไหร่มันจะมาเหม็นโผล่เลย ทั้งนั้นก็ไม่น่าจะมาจนกระทั่งแมงเกิลเราก็ดูแค่ข้างหน้าก็พอ ก็จะง่ายขึ้นละมั้ง ใส่ทำไมเราเฮ้ย อ้าวเฟรดดี้เหมือนเดิมเกกันปล่อยไป เฮ้ยเดี๋ยวไอ้บอลลูนบอยมาเหรอเพิ่งจะเห็นเองมาครั้งแรกเนี่ยปกติไม่เคยเห็นหน้า เออบอลลูนบอยแม่งมาเฉยเลย เฮ้ยเดี๋ยว ไปสิ บอย บอยไม่ยืนทำอะไรบอยบอยแม่งยืนทำอะไรบอยแม่งยืนรออะไรเนี่ยไม่มีอะไรบอยไป เว้ยเฮ้ยบอยแม่งมายืนทำอะไรวะ บอยแม่งยืนทำอะไรใช้ไฟไม่ได้ใช้ไฟฉายไม่ได้บอย บอยครับบอยทำอะไรกูเนี่ย <laughs> ไอ้บอย ไอ้เวเด้ย แต่ฟ็อกซี่มาก็ตายเนี่ยตอนเนี้ย ไอ้บอยมึงทำอะไรเนี่ย หรือต้องคอยเช็คบ่อยวะ มันก็บอกที่การรับมือฟ็อกซี่แทนที่จะบอกบ่อย บอกถ้าเกิดเราโดนบ่อยก็คือเราจะไม่สามารถ <laughs> เฮ้เปิดไฟได้ครับผมนะซึ่งก็คือตายแหละกับฟ็อกซี่ เวลานี้ต้องเอาให้หกโมงเช้าจริงๆเนี่ย <laughs> วันหนึ่งเลยนะถ้างั้นตัวอยู่ในนี้แม่งเป็นวันเลยนะบอกให้ถ้าจะเอาหกโมงเช้าเนี่ย ไอ้บอย มึงมาจากไหนอะรอบที่แล้วผมไม่เจอบอยนะเว้ย ไอ้เฮ้นี่มาไงอะ รอบที่แล้วผมไม่เจอแม่งไง รอบนี้มันมาจากไหนวะบอย ไอ้เฮ้บอย มึงมาจากไหนนี่ อ๋อเดอ เปิดไม่ได้ฟ็อกซี่ก็เล่นตัวแน่นอน แต่มันจะไม่บอกด้วยว่ารับมือไอ้บอยยังไงไอ้บอยเวนเนี่ยแม่ง รอบที่แล้วผ่านได้หมดโดยไม่เจอบอยสักครั้งผมก็เลยไม่ได้เตรียมรับมือแม่งเลยจะรับมือแม่งยังไง บอยนะบอยแม่ง ต้องคอยดูแม่งบ่อยๆเนี่ย โอ้โหสยองอยู่เนี่ย ต้องคอยเช็คช่องแอร์เพิ่มเลยไง ผมจะพยายามลองดูแวะมาดูช่องแอร์พักๆก็แล้วกันเนี่ยได้ยินเสียงไอ้บอยอะ ถ้าต้องมาดูช่องแอร์เพิ่มด้วยยิ่งลำบากเลยเนี่ย เสียงอะไร ไอ้บอยแม่งมาทางไหนมันน่าจะมาทางช่องแอร์แต่ผมไม่รู้ผมจะรับมือแม่งยังไง นี่เสียงฮัลโหลแม่งอยู่เลยเนี่ย ไอ้บอยนะไอ้บอย ไม่เห็นแม่งอยู่ไหนวะ มาตอนไหนอยู่ที่ไหน ไอ้บอยเวนเฮ้ยโอ้ชิกะกำลังมา เห็นชิกะกำลังมา แต่ไปทำอะไรได้วะเนี่ยแม่ง มาแล้วชิกะ ไอ้บอยมันจะมายังไงวะ ใจเย็นมันก็มากันรัวเกินเดี๋ยวไอ้บอยก็จะโผล่หัวมาด้วยเนี่ยมาอย่างบ่อยมาแล้วไปอย่างบ่อย ไปอย่างบ่อยโอ้โหบาเลยเค ไปแล้ว บ่อยมาป่ะบ่อยแม่งอยู่ไหนวะ เช็คบ่อยกันอยู่เห็นป่ะเปิดสิ โอ้ บอนนี่จะมาทางนั้น แต่ก็ยังไม่เห็นบ่อยนะบ่อยแม่งมาจากไหนวะ โอ้ฟ็อกซี่อะ God damn it man ไปอย่างฟ็อกซี่เมื่อกี้ไม่แน่ใจ ไปสิไป God damn it man ฮึบเช็คซ้ายขวาอืม ผมก็ยังไม่เข้าใจว่าจะรับมือบ่อยยังไง บทมันจะมามันก็มาบทไม่มาแม่งก็ไม่มา ผมก็เลยยังงงต่อไปก็ช่างมันก็แล้วกัน มาไม่บ่อยไม่เห็นบ่อย มันแอบเพราะว่าไม่แน่ใจ โอ้นั่นไงชิกามา ก็ปล่อยชิกาไปไม่ว่ากัน ไอ้บ่อยมันจะมาทางไหนวะบ่อยมันมายังไง <laughs> ตอนนี้ก็ยังไม่รู้ <laughs> ไปแล้วโอเคครับ ไปหรือยังไม่แน่ใจเช็คอีกทีนั่นไงยังไม่ไป ไปสิ แน่ บิด โอเคไปแล้ว สรุปไอ้บ่อยมันมายังไงวะ ก็ยังไม่รู้ต่อไป น่าจะใกล้หมดเฟสนี้แล้ว รัวไปไหมถามจริง เช็คข้างหน้า ไม่มีใครโอเคเช็คบ่อยไม่เจอ ใจเย็นดิเฮ้ยโอ้โหแม่ง หน้า ฮะใครมาโอเคบอนนี่ช่างแม่งปั่นก่อน ฟ็อกซี่อย่าเพิ่งมาได้ไหม บ่อยมาไหมโอเคมาแล้วอืม แล้วแบตตัวเหลือครึ่งหนึ่งเนี่ยนะ โอเครอบนี้จะทำไง คือถ้ามัน อยู่ตรงนั้นแล้วใส่หน้ากากแล้วจบแบบมันก็ง่ายแหละ ประเด็นคือผมไม่รู้ผมต้องทำอะไรเพิ่มเติมหรือเปล่าในจังหวะที่มันนั่น ต้องเช็คช่องแอร์ใช่ไหม คือถ้าเราไม่เช็ค puppet แล้วเราก็ใช้กล้องไปเช็คช่องแอร์ซ้ายขวา มันก็ไม่มีปัญหาหรอก อืม เนี่ยผมนะโดน รวบรวมไปแล้วก็นี่ชิ้นส่วนแมงเงิล รวมเป็นตัว ชอบอย่างหนึ่งคือเกมนี้เอาแมงเงิลมาเป็นบอส <laughs> ไม่มีเกมไหนทำมาก่อนคนสร้างต้องรักแมงเกิลขนาดไหนเอาแมงเกิลเป็นบอสแต่จริงแมงเกิลแม่งก็ มันก็เหมาะนะเพราะตัวแม่งก็เละๆ <laughs> เอาชิ้นส่วนมารวมกันเนแลดูเท่ดีโอเค ร้อยเปอร์เซ็นต์ engage แบตตูจะพอไหม ตีสองเหรอ เออนี่ตีสองอยู่ ต้องหกโมงเช้ามีเวลาอีกประมาณสามชั่วโมง โอเค ปึ๊บ Mangle will make way through the vent and the hallway in front of you. Ghost will try to break through camera and the light on her. โอเค ไปเช็ค ไม่เห็น ต้อง shine the light on มัน ยังไม่เห็นตัวเลย มาดิ กูรออยู่เนี่ย เอ๊ะ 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 อยู่ไหน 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 อยู่ไหนอะ อยู่ไหนอะ ไฟมันแวบทำไม What the fuck เฮ้อ ไม่ไม่อย่าแตกตื่น อ้าว ด้านขวาเปิดไม่ได้ โอ้ what the fuck แม่งอะไรเยอะแยะวะโอ้ what เอ๊ะ งงเลยอะแบบมันโห เมื่อกี้มันอะไรเยอะแยะวะเนี่ย ผมก็ยังไม่เข้าใจอะผมนะ ไม่มีเวลาเรียนรู้ด้วยเพราะกว่าจะไปถึงเฟสนั้นมันก็โคตรนานเลยเคียวเอ้ย แต่โอเคครับผมนะ ครั้งนี้ผมจะพักไว้เท่านี้ก่อนแล้วกัน เดี๋ยวผมขอไปศึกษาวิธีการรับมือมาก่อน เพราะถ้าไม่รู้นี่ เล่นให้ตายไปถึงเฟสนั้นเพื่อที่จะแพ้ ผมต้องรู้ก่อนว่าผมต้องรับมือมันยังไงอะไรบ้าง คิดว่าถ้ารู้แล้วไม่น่าอยู่ไหน ตอนนี้ไม่รู้เลยงง fuck <laughs> โอเคผมนะ ใครชอบคลิปนี้แล้วก็ให้แชร์แล้วก็เมนเพื่อเป็นกำลังใจผมสำหรับผมนะถ้าเกิดใครอยากดูผมเล่น part นี้ต่อไว้กดไลค์กันเยอะ ถ้าเกิดผมรู้วิธีการรับมือแล้ว part ต่อไปแล้วน่าจะพิชิตได้ สำหรับนี้ก็ไปก่อน goodbye หน่อย good night พิว